มาค่ะมาค่ะวันนี้กานชวนทำไข่ตุ๋นในกระทะแบบจบได้ในกระทะใบเดียวเลยจ้า แล้วก็วันนี้นะคะ กระทะของกานจะไม่ใช่กระทะประจำตัวการ การได้กระทะมาใหม่กระซิบก่อน <laughs> เมื่อก่อนอะคือการนั่งดูเฮ้ยกระทะยี่ห้อนี้ฉันอยากได้ฉันอยากได้ แต่เราไม่รู้ไงว่าการใช้งานมันเป็นยังไงมันดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้การก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวกานจะมารีวิวให้ชมนะคะ นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ กานจะเป็นตัวช่วยตัดสินใจให้ก็คลิปนี้เลยจ้า ค่ะไข่ไก่6ฟองค่ะ แต่ไข่ไก่ของกานเบอร์2นะไข่ตุ๋นสูตรของกานเนี่ยไม่ต้องสนเลยว่าไข่จะเป็นเบอร์อะไรนะทำออกมาเป๊ะแน่นอน การมีทริคง่ายๆนะคะ มาแนะนำกันจ้า ค่ะ แล้วก็มีหมูสับเนาะมีกระเทียมเจียว แครอทค่ะ เหลืออยู่ก้นตู้นะคะ ก็เอามาหั่นเป็นลักษณะเต๋าๆแบบนี้ เห็ดหอมค่ะ 2-3 ดอกใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ แต่กานว่าใส่แล้วมันหอม แล้วพอเวลาเคี้ยวอ่ะ นอกจากหมูสับ นอกจากไข่แล้วอ่ะโดนผักโดนอะไรเนี่ยกรึบๆหนึบๆมันอร่อยมันอร่อย แล้วก็เพิ่มความหอมตกแต่งหน้าเนาะ ต้นหอมซอยผักชีจ้า เท่านี้เองค่ะ นี่เลยวัตถุดิบง่ายๆแบบนี้นะคะ ไปค่ะ ลงมือทำไข่ตุ๋นกันก่อนอื่นนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ <laughs> ทริคของการนะ การใช้ทริคนี้ตลอดเลยนะ กล้าพูดกล้าบอกได้เลยว่า เราไม่ต้องสนใจเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็นไข่เบอร์0ล่ะ ถ้าเป็นไข่เบอร์น้อยๆล่ะ จะทำยังไง นี่เลยค่ะ ปริมาณน้ำนะคะ ขึ้นอยู่กับเทคนิคนี้เลยมาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หลายๆคนทราบแล้วแหละ <laughs> การก็จะใช้วิธีการเดิมค่ะ วิธีการตวงน้ำวิธีการตวงไข่ใช้วิธีเดิมค่ะรับรองค่ะไข่ออกมาเป๊ะ นี่เลยค่ะ ต่อไข่ใส่แก้วหรือใส่อะไรก็ได้ที่ว่ากะปริมาณได้อะแล้วทีนี้เราดูแนวไข่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะทริคของการไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ยางวงแก้วกับยางวง การว่าวิธีที่การทำเนี่ยมันเป๊ะที่สุดแล้วไงค่ะ การก็จะเอายางรัดขอบแนวไข่แบบนี้ไว้ เสร็จแล้วทีนี้การก็จะมา เทไข่ใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้เลย นี่ค่ะ การก็จะตีไข่ให้แตกประมาณนี้ตั้งพักไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็นำแก้วที่เรามาร์กไว้เนาะแก้วเปล่า เทไข่ออกเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วตวงน้ำค่ะ สูตรการทำไข่ของการอะ1ต่อ2ก็คือไข่1ส่วนต่อน้ำ2ส่วน ใส่ลงไป นี่คือส่วนที่1ค่ะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่ง นี่เทเข้าไปให้มันถึงแนวไข่นี่ค่ะ น้ำ2ส่วนของการ อันนี้น้ำ2ส่วนนะคะ อันนี้ไข่1ส่วนค่ะ เตรียมน้ำเตรียมไข่ไว้แค่นี้เองไปค่ะ ไปลงมือทำกันจ้า นี่ไง กระทะของการนะคะ ใครที่เปิดช่องการมาแล้วเฮ้ยเห็นกระทะแบบนี้ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ช่องการใช่จ้าใช่มาค่ะ วันนี้การมากับกระทะใบใหม่นะคะ ดูให้ดีค่ะ ยี่ห้ออะไรนะคะ ยี่ห้อนี้กันอยากได้มานานมากแล้วค่ะ วันนี้มีโอกาสนะคะ ได้มาแล้วจ้า เราก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เพราะว่าการจะเอามารีวิวให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะกับกระทะใบนี้นะคะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกระทะใบนี้นะคะมันสามารถใช้ได้กับทุกเตาแล้วก็ที่สำคัญเลยกระทะใบนี้มันเหมาะกับเตาแก๊สของการเป็นอย่างมากเลยที่การบ่นอยู่ประจำคือว่าเตาแก๊สของการไฟมันไม่แรง <laughs> แล้วก็กระทะใบนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไฟแรง มันเข้าทางการดังครกเลย <laughs> นี่เลยค่ะเพราะว่ากระทะมันจะมีความร้อนเร็วมีความลื่น การชอบตรงที่ว่ามันมีความลื่นความไม่ติดกระทะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายแล้วก็ประหยัดแก๊สใช้กระทะยังไง ให้ประหยัดแก๊สต้องใช้กระทะแบบนี้สิจ๊ะ ยี่ห้อโคเรียคิงค่ะ <laughs> ตื่นเต้นกับกระทะใบใหม่นี่เลยค่ะของการมาพร้อมหมดเลยนะการจะใช้ของเขาทั้งชุดเลยใครสนใจนะเดี๋ยวการจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะคะช่องทางการสั่งซื้ออะไรเงี้ยมาก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูการรีวิวการใช้งานจริงนะคะจากการค่ะ <laughs> มาค่ะก่อนอื่นนะคะ ติดเตาจ้าใช้ไฟอ่อนไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแรงการก็จะมาเจียวกระเทียมเจียวก่อนใส่น้ำมันลงไป โอ้ย พอใส่ตอนแรกมันยังไม่ร้อนกะไฟไม่ถูก <laughs> ตื่นเต้นอะ ทีแรกเลยอะการเปิดไฟอ่อนเลยมันรอนานนิดนึงกว่ากระทะจะรู้สึกร้อนนะคะการปรับขึ้นมาใช้ไฟกลางๆนี่ไงแป๊บเดียวนี่แป๊บเดียว กระทะเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วเห็นไหม ทีนี้เราก็เจียวกระเทียมได้อย่างปกติสุขเลยจ้า นี่ค่ะกระเทียมเหลืองสวยประมาณนี้นะคะการก็จะตักกระเทียมขึ้นทิ้งลงไปสักนิดนึง เหลือไว้ในกระทะนิดหน่อยเนาะ การจะเทน้ำมันกระเทียมออกเลยน้ำมันไม่ต้องใช้เยอะเอาแค่ก้นๆกระทะแบบนี้พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดในส่วนของหมูสับกันค่ะอยากจะให้เห็ดหอมอ่ะมันมีความแบบหอมๆการจะเอาเห็ดหอมอะค่ะลงไปเจียวกับกระเทียมด้วยเลย แบบนี้เลยนะคะ เห็นว่ากระเทียมน้อยเงี้ยเราก็ขอแบ่งขอยืมเอามาใส่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจียว ให้มันมีกลิ่นหอมๆไฟที่ใช้นี่เลยนี่ไฟเงี้ย ไฟอ่อนแบบอ่อนมากอะ่ะ <laughs> แต่กระทะดูสิเหมือนโกรธใครมาเลย หมูสับค่ะวันนี้การใช้ประมาณ2ขีดนะค่ะ ประมาณนี้นะคะเราก็จะใส่หมูสับค่ะลงไปเลย นี่นะดูฟังเสียงนะไฟอ่อนมากดูฟังเสียงซะก่อนช่อแช่ช่อแช่แบบร้อนมากเดือดมากการก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะนิดหน่อยอันนี้จะเป็นซอสหอย นิดหน่อย ปรุงให้หมูสับมันมีรสชาติแล้วก็พริกไทยป่น เล็กน้อยค่ะแล้วเราก็ผัด ที่สำคัญเนาะมันแตกต่างจากกระทะบ้านๆของกานต์ก็คือมันไม่ได้ยินเสียงตะหลิวกระทบกับกระทะ เลยมันรู้สึกวังเวง <laughs> สำหรับการรู้สึกวังเวงมันไม่ชิน <laughs> แต่ถามว่ามันโอเคไหมเฮ้ยมันดีนะมันก็ดีนะ แต่เพียงแต่ว่าการยังไม่ชิน <laughs> แต่โอเคนะการโอเคมากเลยกับกระทะใบนี้ <laughs> นะชีวิตคนเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงจ้า <laughs> แต่งรสด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง การจะ ผัดแบบแห้งๆทำไมผัดแบบแห้งๆได้เลยเพราะว่าไข่ตุ๋นน่ะมันมีความชุ่มมันมีความนุ่มมีความละมุนของไข่ตุ๋นอยู่แล้วนะคะทีนี้เครื่องที่เราจะใช้โปะบนหน้าไม่จำเป็นที่จะต้องมีน้ำเยิ้มเราสามารถทำให้แห้งๆได้เลย นะ ได้เลย รสชาติอร่อย อร่อยเลย ค่ะแล้วก็ใส่แครอทลงไป ใส่แครอทไปด้วย เพิ่มผักเนาะถ้าทำให้เด็กๆกินอย่างเงี้ย แล้วก็เอาผักเอาหญ้าให้เขากินมั่ง นี่ค่ะการก็จะผัดให้มันแห้งๆแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหอมมากๆเลยเดี๋ยวกานจะตักในส่วนของหมูสับอะค่ะ เอาไว้ก่อน พักในส่วนของหมูสับ ค่ะ กานก็จะตักใส่ถ้วยพักไว้แบบนี้ค่ะน่ากินมากเลยแค่นี้ก็พอแล้วนะไปคลุกราดบนข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยแล้วจ้าค่ะต่อไปนะคะมาทำในส่วนของไข่ตุ๋นกันค่ะนี่น้ำเปล่านะคะที่กานตวงไว้ เทใส่ลงไปเลย การจะใส่นี่เลยทำน้ำซุปง่ายๆนะคนอค่ะ1ก้อนใส่ลงไปตามด้วยซอสปรุงรสค่ะเพิ่มความหอม เท่านี้เองพอละ ใครจะปรุงอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะค่ะทีนี้กานก็จะรอให้น้ำร้อนนิดหน่อย ให้ซุปก้อนละลาย <laughs> ค่ะกานก็จะใส่พริกไทยป่น ตั้งน้ำนะคะให้น้ำพอร้อนกานจะใช้ไฟอ่อนๆเลยนะในการทำนี่ค่ะในส่วนของไข่ ค่ะน้ำเดือดปุดๆประมาณนี้ไม่ได้เดือดมากนะคะ อ่อนๆเลยใช้ไฟอ่อนๆเลยค่ะกานก็จะเทไข่ลงไปประมาณนี้ เนี่ยค่ะพอหลังจากการเทไข่ลงไปแล้วกานก็จะกวนไข่ค่ะให้มันเข้ากับน้ำแบบนี้ ใช้ตะหลิวกวนก็ได้เนี่ยแบบนี้ค่ะ กวนเบาๆเนี่ยประมาณนี้พอละหาฝาหม้อมาปิดไว้ แบบนี้นะคะ การจะอบทิ้งไว้ตุ๋นทิ้งไว้ค่ะสักประมาณ10นาทีถึง15นาทีค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันจ้าเห็นไหมการยืนมองทะลุฝาลงไปอะก็คือมีความเดือดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอะเหมือนกับแบบว่าใช้ไฟแบบว่าแรงมากๆเลยจริงๆแล้วคือนี่เลยไฟแบบอ่อนมากอ่อนสุดของเตาแก๊สนี้เลยนะถือว่าเฮ้ยประทับใจอยู่นะคะค่ะแรกๆงงเฮ้ยทำไมเจียวกระเทียมแล้วมันมีฟองๆ <laughs> มันเป็นเพราะกระทะหรือมันเป็นเพราะกระเทียมของเรามันโดนน้ำเอากระเทียมของการมันไปล้างน้ำมาไงแล้วพักไว้สะเด็ดน้ำนะคะ เนาะรีวิวจริงค่ะใช้จริงครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกด้วยแต่ว่าอยากได้มานานแล้วทีนี้ก็ถกเถียงกับตัวเองอยู่ตลอดก็คือแบบว่าเฮ้ยซื้อมามันจะดีไหมมันจะคุ้มราคาไหม นะใช้เป็นไหมมันจะยุ่งยากในการใช้ไหมโอ้ยหลากหลายคำถามเนาะมันพรั่งพรูเข้ามาในหัว ค่ะวันนี้นะคะได้ใช้จริงแล้วก็เอามาเผื่อแผ่ทุกคนด้วยค่ะรีวิวให้ดูเลยค่ะ <laughs> รีวิวให้ดูกันเลยนะคะนี่เลยโอ้โห นึกถึงไอ้นี่เลยอะอะไรนะไข่ตุ๋นหม้อไฟตามร้านอาหารน่ะนี่เลยของการใช้เวลาตุ๋นมาสักประมาณ10 นาทีได้ละนี่ของการก็นี่ไข่ตุ๋นของการวิธีการสังเกตนะสุกอ่ะ อย่างที่บอกอะค่ะมันจะมีน้ำซุปเนาะถ้าเป็นน้ำซุปใสๆอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้ละสุกละ นี่ค่ะไฟอ่อนๆนะแต่ดูมันเดือดสิตอนแรกนึกว่าเข้าใจว่าเฮ้ยมันปิดฝาหรือเปล่าเลยมันแบบว่าร้อนเร็วไม่ใช่ค่ะดูนี่ขนาดการเปิดฝาออกนะคะอันนี้คือไข่ตุ๋นของการสุกเป็นที่เรียบร้อยละ ทีนี้เราก็นี่เลยทรงเครื่องกันค่ะนี่การถึงบอกว่าเวลาการผัดหมูอ่ะการจะผัดหมูให้แห้งเลยเราไม่ต้องกลัวที่ว่าจะฝืดคอไหมมันจะแห้งไปไหมอะไรเงี้ยไม่เลยค่ะเพราะว่าเราเอามากินกับไข่ตุ๋นแบบเนี้ยไข่ตุ๋นมันมีความฉ่ำมีความละมุนมีความแบบ ต้องให้ลองต้องให้ลองเอง <laughs> อธิบายก็ ใดๆนั้นนะคือมันมีความหอมหอมพริกไทยหอมเครื่องปรุงเนาะนี่เลยประมาณนี้เลยค่ะมากน้อยตามความชอบเลยนะคะจัดแบบจุกๆเน้นๆตันๆลงไปเลยการสุกละปิดแก๊สจ้า นี่ทีนี้กระเทียมเจียวค่ะโรยไปเลยนี่ค่ะเครื่องแน่นๆทรงเครื่องแบบจุกๆไปเลยเนาะ แล้วก็เราก็จะมา ต้นหอมลงไปแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า หอม <laughs> อยากให้ได้กลิ่นนะคะนี่เลยค่ะแล้วก็มีความแบบลื่นไหลมาก สามารถเทออกจากกระทะได้อย่างง่ายดายเลยนะดูความลื่นไหลก่อนค่ะ เป็นยังไงนี่เลยเอียงเล็กก็ไปเล็กเอียงน้อยก็ไปน้อยเอียงมากก็ไหลเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะกระทะยี่ห้อนี้รับรองค่ะไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังการใช้งานจริงรีวิวจริงใช้แล้วค่ะใครสนใจเนาะกระทะแบบนี้ยี่ห้อ Korea King ไม่ใช่มีแต่กระทะอย่างเดียวยังมีหม้อแบบน่าใช้มากคือน่าใช้อ่ะซื้อเถอะกันว่า <laughs> มีติดบ้านไว้เถอะคุ้มของพวกนี้กันบอกเลยค่ะใครสนใจนะคะเดี๋ยวกันจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้ลองเข้าไปดูกันนะคะค่ะประมาณนี้จ้าไข่ตุ๋นในกระทะ ค่ะเดี๋ยวทีนี้นะเดี๋ยวกันจะมาให้ดูความลื่นของกระทะค่ะโดยการจะเทออกจากกระทะใส่จานเนาะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ไข่ตุ๋นในกระทะโคเรียคิงแบบนี้จ้า นี่นะคะ หลังจากเทไข่ลงจานดูกระทะค่ะ สภาพเหมือนตอนยังไม่ได้ใช้เลย รื่นปรื๊ดรื่นปื๊ดรื่นจริงจังมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ไข่ตุ๋นของกานนะคะ น่ากินมาก ไข่ตุ๋นครบจบในกระทะค่ะ อร่อยทั้งครอบครัวอีกแล้วค่ะ